สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ Katt Tarot กันอีกแล้วนะคะ วันนี้หัวข้อ topic ของเรานะคะ จะเป็นในเรื่อง ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ โอเค แล้วเราก็เหมือนเดิมนะคะ จะมี 3 กองด้วยกันนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 แล้วก็กองที่ 3 ค่ะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เริ่มจากกองที่ 1 นะคะ ดูกันค่ะว่าเขา รู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้นะคะ ค่ะสำหรับคนกองที่1นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ บางคนบางความสัมพันธ์นะคะ ก็รู้สึกว่านิ่งๆกันไปนะคะ บางทีก็เดาท่าทีและความรู้สึกของเขาไม่ออกเนาะว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับเรา แต่ว่า จากที่เห็นเนี่ยดูหน้าไพ่นะคะ เหมือนกับมีความรู้สึก ไม่ต้องการที่จะ บ่งบอก หรือว่าแสดงออกไปตรงๆในเรื่องของความรู้สึกจริงๆในใจนะคะ ออกไปพยายามจะคีปลุกคีปความรู้สึกให้มันข้างนอกเนี่ยมันดูเย็นชา เพราะว่าบางทีเนี่ยเขากำลัง ตรวจสอบกำลังค้นหาอยู่ว่าเราเนี่ยรู้สึกยังไงกับเขา หรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยมัน จริงๆแล้วอะ ต่างฝ่ายต่างคิดยังไงกันแน่ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะ สามารถพัฒนาเป็นอย่างอื่นไปได้หรือเปล่า เหมือนจริงๆแล้วเป็นการนั่งคิด ทบทวน ตกผลึก แล้วก็มองสถานการณ์รอบด้าน มากกว่าที่จะเคลื่อนไหวอะไรในช่วงนี้นะคะเหมือนแบบกลับมานั่งคิดมากกว่าคิดทบทวนแหละว่าจะไปต่อได้ไหมนะเราจะเข้ากันได้ไหม จะมีปัญหาอะไรระหว่างกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยจะเป็นในเรื่องของแบบว่าช่วงที่ทบทวนความสัมพันธ์แล้วก็ประเมินนั่นเองนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้อาจจะมีบ้างที่บางคนอาจจะมีเป็นโพสต์รูปหรือว่า ถ่ายรูปมีไปนัดกินข้าวกับเพื่อนเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีสังคมของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วเขาก็รู้สึกว่า แปลกแยกจากคุณหรือว่าไม่ได้รับการเอาใจใส่จากคุณเท่าที่ควรเท่าไหร่นะคะทำให้เขารู้สึกบางครั้งอาจจะรู้สึกน้อยๆเซ็งๆได้บ้างอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าตัวเองก็พยายามอดทนไว้อยู่เนาะเขาก็รู้สึกว่าไม่อยากจะทำให้คุณรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบพยายามกลับมาอยู่กับตัวเองแล้วก็แบบ ทำความเข้าใจว่าที่เรารู้สึกอย่างเงี้ยมันเพราะอะไรกันแน่อะไรเงี้ย เพราะไม่อยากจะ มาทำตัวงี่เง่าหรือว่าทำให้คนรู้สึกไม่ดีเนาะที่เขารู้สึกไปแบบนั้นอะไรเงี้ยก็กลับมาอยู่กับตัวเองกลับมาฮีลตัวเองกลับมา รักษาใจของตัวเองมากกว่า ก็อาจจะแบบไม่ได้ take action อะไรในความสัมพันธ์มากนะคะ แล้วก็เขามองในเรื่องของ ความมั่นคง ทั้งในเรื่องของการพัฒนากันไปในเรื่องการงาน การเป็นครอบครัว ความเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยบางคนอยู่ในช่วงที่ยังเป็นการดูใจแบบเพื่อนฝูงอยู่ยังไม่ได้หลุดออกมาจากกรอบของความเป็นเพื่อนเนาะเหมือนแบบดูใจกันไปก่อนเรื่อยๆตอนนี้ยังไม่ได้มีสถานะอะไรชัดเจนก็ ยังเป็นช่วงที่ จะต้องคิดทบทวนอยู่ ว่าเหมาะไหมที่เราจะเสียความสัมพันธ์แบบเพื่อนไปแล้วไปเป็นแฟนจะดีกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะมีความคิดแบบนี้เข้ามาเนาะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้เป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปในความสัมพันธ์มากกว่าเขาถึงไม่ได้อยากจะ แสดงอะไรออกมามาก ก็หนึ่งเลยก็คือกลัวว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะแตกหักพังลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็สองเนี่ยก็คืออยากจะค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันไปว่ามีความสามารถที่จะเป็นคู่ชีวิตไปด้วยกันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยความสัมพันธ์นี้น่าลงทุนลงแรงไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อาจจะมีบ้างที่เขาแบบคิดมากคิดน้อยไปเองอะไรเงี้ยว่าแบบ จริงๆแล้วเขาก็คือตัวคุณนะคะอาจจะไม่สนใจหรือเปล่าไม่ได้ชอบเราในแง่นั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางคนอาจจะอยู่ในสถานการณ์แบบว่าเพื่อนแอบรักเพื่อนหรือไม่ก็สนใจปิ๊งปิ๊งเพื่อนของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นสถานการณ์ที่ ประมาณแอบรักอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็เด่นมากในเรื่องของแอบรักนะคะ สำหรับคนที่ มีเป็นแฟนกันอยู่แล้วช่วงนี้อาจจะมีน้อยๆงอนๆกันบ้างนะคะให้ดูแลความรู้สึกกันดีๆแต่ว่าถ้ารู้สึกว่ามีอารมณ์ความรู้สึกโมโหขึ้นมาไม่ได้อย่างใจกันขึ้นมาเนี่ยช่วงนี้ให้แบบพยายามแยกตัวห่างจากกันหน่อยแล้วก็ กลับมาทบทวนถอยเพื่อกลับมาทบทวนความสัมพันธ์ของตัวเองนะคะแล้วก็ จะได้รู้ว่าอีกฝ่ายเขาคิดรู้สึกยังไงแล้วก็เราจะรับมือกับเขายังไงต่อไปเนาะก็ให้เรียนรู้กันเยอะๆ แล้วก็ทบทวนดูว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรจะได้นำมาปรับปรุงใช้กับความสัมพันธ์ค่ะโอเคสำหรับคนกองที่1นะคะอันนี้คือความรู้สึกของเขาตอนนี้อยู่เนาะโอเคค่ะจบไปแล้วเนาะก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะคะอย่าลืมมีคอมเมนต์ไว้ด้วยเนาะทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะโอเคขอบคุณมากค่ะ โอเคค่ะสำหรับคนกองที่2นะคะโรโดไนท์ลายริ้วนะคะ โอเคเขารู้สึกยังไงกับคุณ ในตอนนี้เนาะ โอเคเราจะมาดูกันนะคะคนคนนั้นที่คุณนึกอยู่เนี่ย เขารู้สึกยังไง กับคุณกับความสัมพันธ์นี้ ด้วยกันเลย สำหรับคนกองที่2นะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณเนาะเขารู้สึกว่าคุณมีคุณค่าแล้วก็ดูเป็นคนที่โดดเด่นในวงสังคมบางคนอาจจะมีชื่อเสียงนะคะหรือว่าเก่งในเรื่องสายงานของตัวเองเนาะแบบมีใครไปไหนคนก็รู้จักเต็มไปหมดอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่ ดูแลตัวเองดี แล้วก็เป็นคนที่ อาจจะทำธุรกิจของตัวเอง แล้วก็เก่งในเรื่องการทำงานการหาเงินมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจในการตัดสินใจของคุณนะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจเรื่องต่างๆเนี่ยเขาจะค่อนข้างเคารพคุณมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามันจะมีปัญหาอยู่นิดนึงตรงที่ ไม่เชิงเป็นปัญหาหรอกอาจจะเป็นแบบว่า ลักษณะนิสัยบางอย่างที่อาจจะขัดแย้งกันอยู่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาก็เห็นว่าเราเนี่ยเป็นคนเก่งเหมือนกันอะไรเงี้ย เขาก็รู้สึกว่า มัน เหมือน มีอีโก้เนี่ยมันมาแบบชนกันมันมาขัดแย้งอะไรเงี้ยกันอยู่นะคะ เพราะว่าต่างคนต่างฝ่ายเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เก่งทั้งคู่มีธุรกิจด้วยกันทั้งคู่นะคะ แล้วก็ทำงานเก่งมีชื่อเสียงในสังคมเหมือนกันทั้งคู่นะคะทำให้แต่ละฝ่ายเนี่ยต่างก็ไม่ค่อยยอมใครกันเท่าไหร่ไม่ค่อยลงรอยเวลาที่พูดคุยกันเนี่ยอาจจะมีเถียงความคิดเห็นไม่ตรงกันแล้วไม่ยอมปรับจูนกันอะไรเงี้ยค่ะ ทำให้เขารู้สึกว่าค่อนข้างเหนื่อยและต้องต่อสู้ในความสัมพันธ์มากเกินไปบางทีก็รู้สึกว่าอยากจะ ให้ทุกอย่าง ผ่านไปช้าๆเป็นแค่เพื่อนมีความรู้สึกดีๆให้ต่อกันไปก่อนน่าจะดีกว่าเพราะว่าถ้ามากไปกว่านี้อะไรเงี้ยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ทุกอย่างเนี่ยมันพังลงมาได้ง่ายเกินไปเพราะว่าการตัดสินใจรวดเร็วทั้งสองฝ่ายเนี่ยอาจจะเป็นคนใจร้อนทั้งคู่แล้วก็อาจจะ ตัดสินใจได้ไม่รอบคอบแล้วก็มานั่งเสียใจทีหลังเองอะไรเงี้ยบางทีอาจจะแบบว่าเป็นเพื่อนกันไปก่อนเพื่อศึกษาดูใจหาวิธีรับมือในความสัมพันธ์เนี่ย อาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากกว่าการมีความสัมพันธ์ในเชิงรักใคร่ในช่วงนี้นะคะก็อาจจะแบบ ถึงเวลาที่จะต้องมาเรียนรู้กันก่อนแหละกลับมาเรียนรู้กลับมาปรับจูนตัวเองให้เข้ากันได้ ในด้านต่างๆที่ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้รู้สึกว่ามัน smooth มากเท่าไหร่ในการเข้าหากันนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะแบบมีการหึงหวง การอิจฉาริษยาคนที่อยู่รอบๆตัวอะไรเงี้ยบางทีเขาอาจรู้สึกว่าเราเนี่ยมีเสน่ห์จังเลยทำงานเก่งจังเลยดูแลตัวเองดีหน้าตาสวย แล้วก็มีคนมาจีบเยอะอะไรเงี้ยเขาอาจจะคิดมากว่าคุณเนี่ย มี คนอื่นอยู่ในใจหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็น มีคนเข้ามาเขาเหมือนเขารู้สึกได้ว่าแบบกำลังมีคนเข้ามาหาคุณ ในเรื่อง ต้องการความรักจากคุณอะไรประมาณนี้แล้วก็คุณ อาจจะ หันหรือว่าปันใจไปให้เขาก็ได้อะไรเงี้ยเขาก็กลัวว่าสิ่งนั้นอาจจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็เป็นความรู้สึกกลัวของเขานอกจากอีโก้ของตัวเองตัวเองก็ไม่พูดแล้วเนี่ยตัวเองก็ยังรู้สึกว่า ก็กลัว <laughs> ประมาณนี้ก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันสะดุดอยู่เนาะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของ ความเครียดความเหนื่อยในความสัมพันธ์พอมันมาถึงจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าต่างฝ่ายต่างก็ไม่ค่อยยอมกันเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกแบบเหนื่อยแล้วก็ ไม่อยากสู้ต่อเหมือนกันบางทีก็รู้สึกว่าเราอาจจะไม่ต้องไม่อยากมาคิดมาเครียดกับความสัมพันธ์ถึงขนาดนี้อะไรเงี้ยความสัมพันธ์ก็ควรเป็นความสบายใจของทั้งสองฝ่าย ทั้งสองฝ่ายแบบต่าง มอบความสุขให้แก่กันและกันอะไรเงี้ย ไม่จำเป็นก็ไม่ขัดแย้งก็พยายามแบบเลี่ยงๆกันไปอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็ต้องการอยู่นะคะ แต่เขาก็รู้สึกแหละว่า มัน มีอะไรบางอย่างที่คุณสองคนเนี่ยมันดึงดูดเข้าหากันแหละ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะแบบเสมอกันในเรื่องปัญญาก็ได้นะหมายถึงว่าคุยกันรู้เรื่องแล้วก็ เข้ากันได้ในเรื่องของ ระดับความคิดแต่ว่าอาจจะมีในเรื่องของความเห็นที่ไม่ลงรอยกันแต่ละคนมีวิธีการมีสไตล์ต่างกันในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆก็ทำให้ อาจจะไม่ได้กลมกลืนกลมเกลียวกันขนาดนั้นอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นประเด็นหลักที่เขาคำนึงถึงอยู่เนาะในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ นอกนั้นคือ ไม่ต้องห่วงเลยเขาเห็นคุณค่าของคุณแน่นอน เขาเห็นคุณค่าของคุณเขาก็มีความหึงหวงว่าคุณจะไปชอบคนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ทำให้มันเกิดมาเป็นความเครียดด้วยอะไรเงี้ยบวกกับความรู้สึกว่านิสัยอาจจะไม่เข้ากันอะไรเงี้ยก็มีแบบความกังวลในเรื่องนี้อยู่หน่อยเนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้คุณลอง อ่อนๆกับเขาหน่อย แล้วก็ใจดีกับเขาให้มากขึ้นอะไรเงี้ยบางทีบางเรื่องที่อาจจะ คุยหลีกเลี่ยงการปะทะไปได้ก็หลีกเลี่ยงไปได้ เพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องชนะกันหรอกในความสัมพันธ์ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเอาชนะกันเพราะว่าถ้าทะเลาะกัน แทนที่จะรักกันเนี่ยก็ ถือว่ามันเป็นการแพ้ทั้งคู่แทนที่จะมีความสุขไปด้วยกันดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเรามองผลประโยชน์ความสุขทางใจเป็นหลักเนาะ เราก็อยากจะมีใครเข้ามาในชีวิตแล้วก็มาทำให้เรามีความสุขแล้วก็อีกฝ่ายก็คิดเหมือนกันดังนั้นก็เราก็พยายามหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์เพื่อทำให้ทุกอย่างมัน ไปได้ going smoothly แล้วก็ มีความสุขกันทุกฝ่ายแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเหมือนกันเหมือนกับลองเพิ่มแบบความเมตตาแล้วก็ความสงสารเขาดูว่าเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะที่ ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันกว่าจะตั้งตัวได้มาขนาดนี้แล้วก็เขาก็ต้องการคนที่ให้กำลังใจเขามอบความสุขให้เขาเหมือนกันกับที่เราต้องการเหมือนกันเนาะก็ใช้ความเมตตานำทางแล้วก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ราบรื่นขึ้นไปเนาะโอเคค่ะแล้วเขาก็จะได้เครียดน้อยลงด้วยประมาณนี้ตัวคุณเองก็ด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคนกองที่2ก็ยาวนิดนึงเนาะอันนี้ก็เป็นข้อความประมาณนี้เนาะค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากเลยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะซากุระอาเกะนะคะ โอเคมาดูกันว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะเขาคิดเขารู้สึกยังไงกับคุณแล้วก็ความสัมพันธ์นี้เนาะ รู้สึกยังไงกับคุณ ใบนี้อยากออกให้น้องออกมาด้วย ไปเป็น Temperance นะคะ โอเคเขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้เนาะ เขามีความคิดมากแล้วก็มีความทุกข์ใจอยู่เหมือนกับเครียด วิตกกังวลหวาดระแวงกินไม่ได้นอนไม่หลับอาจจะกินได้นอนหลับแต่ว่ามันเหมือนแบบ in the back of their mind คิดถึงเรื่องของคุณอยู่ตลอดแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์นี้อยู่ตลอดนะคะเขารู้สึกว่าเขาเจ็บปวดกับความสัมพันธ์นี้มันมีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่เป็นอย่างที่ใจเขาต้องการเลยแล้วเขารู้สึกว่าผิดหวัง แล้วก็รู้สึกว่าไม่สบายใจกับอะไรบางอย่างบางทีอาจจะเป็นเรื่องที่ เขาไปพบเจอหรือว่าไปค้นเจอหรือว่าเป็นเรื่องที่คุณบอกเขามาก่อนหน้านี้นะคะทำให้เขารู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่มีความระแวงคิดมากเนาะบางคนอาจจะคิดว่าคุณ move on จากเขาไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่สนใจเขาอีกต่อไปแล้วแล้วก็ตั้งใจว่าจะอยู่เป็นโสด ฉันจะอยู่โดดเดี่ยวเป็นโสด อาจจะปฏิบัติธรรมเข้าป่าไปเลยอะไรเงี้ยบางคนเขารู้สึกว่าคุณเนี่ย มีความรู้สึกว่าไม่อยากจะไปต่อกับเขาแล้วแล้วก็อยากจะ move on จากความสัมพันธ์นี้ไปแล้วอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเจ็บปวดหัวใจมากเลยแล้วก็ รู้สึกว่า อยากจะใช้เวลาในการ พักผ่อนแล้วก็ฮีลจิตใจตัวเองในช่วงนี้เนาะเพราะเหมือนแบบว่า เขาคาดหวังที่จะมีความสัมพันธ์กับคุณแต่ว่า ดูแล้วคุณอาจจะด้วยท่าทีของคุณที่แสดงให้เขารู้หรือว่าคำพูดการกระทำบางอย่างเนาะทำให้เขารู้สึกว่าโดนปฏิเสธแล้วเขารู้สึกว่าคุณกำลังหลุดลอยไปจากมือเขาแล้วทำให้เขารู้สึกเห็นค่าของคุณขึ้นมามากๆเลยอะไรเงี้ย เขาอะรู้สึกว่าตัวเองอะ ก็ ดีนะบางคนอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ทำงานบริษัทใหญ่ๆอะไรเงี้ยมีตำแหน่งสูงๆแต่ว่าเขารู้สึกว่าเมื่อเทียบกับคุณแล้วเนี่ยเขายังเป็นแค่ผู้น้อยอยู่เลยหรือไม่ก็บางคนอาจจะมีแบบฐานะที่แตกต่างกันมากๆอะไรอย่างงี้บางคนอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจบางคนอาจจะเป็นพนักงานอยู่อะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะแตกต่างในเรื่องของอายุนะคะแตกต่างกันมากเกินไป บางคนเนี่ยอาจจะแตกต่างกันถึง10ปี15ปีเลยก็มีนะคะ ทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจขึ้นมาว่าความสัมพันธ์นี้มันจะลงตัวมันจะไปได้ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย เขาก็มีการวางแผนในเรื่องของการเงินนะบางทีเขาอาจจะคิดในเรื่องของคิดกังวลในเรื่องของเงินมากเลยนะว่าเขาเนี่ยจะมีความสามารถพอที่จะหาเงินมาดูแลคุณและครอบครัวได้หรือเปล่าถ้าสมมติว่าได้เป็นคนรักกันจริงๆแล้วอะไรเงี้ยมันจะมีในเรื่องของไลฟ์สไตล์ที่อาจจะต่างกันแล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่า อาจจะไม่สามารถเป็นผู้ให้หรือว่าให้สิ่งที่คุณต้องการได้อะไรเงี้ยค่ะก็เป็นความเจ็บปวดของเขาอยู่นิดนึงเนาะเพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบให้ชอบแสดงบางอย่างเพื่อ แสดงความรักผ่านการให้สิ่งต่างๆให้ของขวัญให้กำลังใจให้ทุกอย่างแต่เขารู้สึกว่าเขาอาจจะมีไม่พอเพื่อให้คุณอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าด้อยค่ารู้สึกเหมือนแบบว่าตัวเล็กลงกว่าปกติแล้วก็ ไม่กล้าสู้หน้าคุณประมาณนี้ ตอนนี้ก็พยายามเก็บตัวโดดเดี่ยวคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงดี ก็จะวางแผนว่าจะเข้ามาหาคุณยังไงดีนะอะไรเงี้ยก็เหมือนคุณจะไปแล้วนี่นา ไม่รู้ว่าคุณยังจะรอเราอยู่หรือเปล่าเรายังรออยู่ตรงนี้บวกกับใจที่เจ็บช้ำประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกคือบางคนอาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองไปแล้วนะคะเพื่อนๆที่ดูกองนี้ก็อาจจะแบบว่า ฉันไม่เอาละกับวิธีทางเก่าๆนะคะแบบอาชีพเก่าฉันไม่เอาละอาชีพที่ต้องไปเจอกับเขาฉันก็ไม่เอาแล้วเหมือนกันฉันขอลาออกมาทำอะไรเพื่อตัวเองดีกว่าทำอะไรริเริ่มทำงานหาเงินด้วยตัวเองดีกว่าที่จะไปเป็นลูกจ้างใครบางคนอาจจะรู้สึกอย่างนี้เนาะแล้วก็มาตั้งเปิดบริษัทของตัวเองทำร้านค้าออนไลน์ของตัวเองอะไรเงี้ยมีเงินมีทองที่หา เลี้ยงดูตัวเองได้เป็นอย่างดี แล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่า เขา ด้อยกว่าคุณในสถานะที่เป็นอยู่ตอนนี้อะค่ะ แล้วก็ตอนนี้เขารู้สึกว่าก่อนที่คุณเนี่ยจะหลุดลอยไปจริงๆ เขาต้องการที่จะ คว้าคุณไว้หรือว่า ทำอะไรสักอย่างเพื่อ ทำให้คุณไม่หลุดมือไปจากเขานะคะ เขาพยายามเหมือนแบบว่าเอื้อมมือเอื้อมสุดท้ายละ ห่างแค่เพียงเอื้อมมือนิดหนึ่งแต่เป็นเอื้อมมือที่ไม่กล้าหยิบยื่นเข้าไป เพราะว่ามีความเจ็บปวดและความกลัวอยู่เนาะแล้วก็ รู้สึกว่าอยากจะคว้าเอาไว้แล้วก็จะไม่ปล่อยอีกแล้ว ประมาณนี้ความรู้สึกประมาณนี้นะคะไม่ให้ไปไหนทั้งนั้นอะไรเงี้ยรู้ว่าคุณจะไปแต่ว่าเราเห็นค่าของคุณแล้วถึงเราจะยังไม่มีพอแต่ว่าเราก็ไม่ให้คุณไปไหนทั้งนั้นอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือความรู้สึกที่มีของคุณตอนนี้เนาะ กองที่3นะคะโอเคพลังงานก็อาจจะกลับกันได้นะคะ ก็ลองดูว่าคุณเป็นฝั่งไหนเนาะฝั่งไหนของพลังงาน แล้วก็ปรับให้เหมาะสมสลับข้างกันได้ค่ะโอเคค่ะโอเคถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เขียนคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ